สวัสดีครับ สุภโชคดัสันเทียนะครับผมบาย น้องใจดีนะครับ วันนี้เราจะพามาดูการเลี้ยงมดแดงคอนโด หรือเลี้ยงมดแดงในขวดนะครับ ครับผม วิธีการก็คือจะหามดแดงนะครับ ตามป่านะครับ เข้ามา เลี้ยง หรือเคาะบนตะแกรง แล้วก็จัดขวดของมันขวดสำหรับให้มดแดงเข้าไปในไข่นะครับ เป็นการขยายพันธุ์วิธีหนึ่งนะครับ สำหรับอาหารของมันนะครับ ก็จะมี น้ำแดงครับ น้ำแดง ตามบ้านเราแหละครับ ที่หาซื้อได้ สำหรับของกินของมันก็จะเป็น ปู ปลาสดๆนะครับ แล้วก็มีเนื้อหมูเนื้อไก่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เขาก็จะมาลุมกิน นะครับ ยิ่งมดแดงกิน อาหารดีเท่าไหร่นะครับ หมายถึงว่าเราเลี้ยงด้วยความอุดมสมบูรณ์มากเท่าไหร่มดแดงก็จะไข่เยอะเท่านั้นนะครับผม แต่สำหรับช่วงนี้ก็ยังไม่ใช่เป็นไข่มดแดงนะครับ ยังเป็นไข่ผากหรือเป็นไข่ของตัวอ่อนอยู่นะครับ แล้วก็
ไปดูฝั่งนู้น
สถานที่นะครับ ถ้าเราจะเลี้ยงก็คือ ถ้าเราเอามาจากคนละสถานที่ก็ต้องแยกกันไว้ด้วยนะครับ ไม่งั้นมันก็จะกัดกัน ตายหมดเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้คือมดแดงที่มันเข้าไปไข่ อยู่ในคอนโดที่เราจัดเตรียมไว้แล้วนะครับ ก็จะให้อาหารตามแบบนี้นะครับ นี่ ให้น้ำ ครับ ในหนึ่งรังก็จะมีนางพญานะครับ นี่ครับนางพญา <laughs> มานางพญาจะเป็นฝ่ายควบคุมการผลิตครับผม
กำลังเอาเนื้อเข้าไป
ใช่ ตอนนี้มันยังเป็นไข่ที่มันเป็นตัวอยู่ครับยังไม่ใช่ไข่มดแดงครับ เป็นไข่ที่ยังเป็นตัวเล็กๆ
แล้วทำไมถึงเจาะ
ของมดแดงหมายถึงว่าโตขึ้นมันก็จะเป็นตัวมดแดงออกมาอยู่ ในช่วงเดือนนี้มันก็ขยายประชากรของมันอยู่นะครับ จะเป็นไข่มดแดงที่เอาไว้กินก็ประมาณเดือน กุมภามีนานะครับ เมษาครับ สนใจหรืออยากเลี้ยงก็ inbox สอบถามเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้พอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย